พวกไอ้นั่นมันวนกลับมาแล้ว เราจะทำยังไงกันดีอะ
ฟังนะ มันไม่มีเหตุผลที่ต้องมาเสียเวลา ภารกิจของพวกเราอยู่ตรงหน้านี้แล้ว
เธอพูดถูก ภารกิจของเราก็คือไปเอา artifact นั่นและนำกลับมันไปที่หน้าผา ไม่มีผลที่ต้องไปสู้กับเจ้าตัวนั้นเลย
หนีตัวรอดเหรอนั่นเป็นไอเดียที่ฉันอยู่ข้างหลังไงล่ะ
ได้เวลาไปแล้ว
ใช่ ลุยกันเลย
มีอะไร
ไม่มีนี่ เยี่ยมไปเลย
โอ้พวกวิ่งเร็ว
โนราก่อกวนมัน
ไป ไป
เนี่ย เอ้ย แย่แล้วเราต้องไปตรงนั้นพวกเขาต้องการให้เราช่วย
เราไปกันเถอะ
ใช่แต่ฉันโดดไปถึงแน่เลยอะ ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวไม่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  ว้าว
อย่า นี่แน่
มันแข็งแกร่งกว่าที่เห็น
งั้นก็จัดการมันด้วยทุกอย่างที่เรามี
ฮะ ไม่เห็นว่ามันจะได้ผลเลย
ฉันมีแผนแล้ว คุ้มกันด้วยนะ
เราต้องไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
ว้าว
เออ
เรน
พีรา
จัดไป
โนราตอบมาเลย
ได้เลย
ว้าย
Couldn't take it, couldn't stand another minute. Couldn't bear another day without you in it. All of the joy that I had known for all my life was stripped away from me the minute that you died. To have you in my life was all I ever wanted. But now without you, I'm so forever haunted. Can't help but feel that I had taken you for granted. There's no way in hell that I could never
หวังว่าแกคงหิวอยู่นะยะ
ว่าแล้วเธอต้องมาพร้อมกับความคิดแบบนี้
เธอคิดว่าทำได้ไหม
ฮะ ได้ไหมเหรอ
ได้
แน่นอนว่าทำได้
ว้าว
ก็ นั่นแหละครับผม